พี่น้อง อยู่ภาคใต้ก็มีเห็ดเพาะบัดนี้เอา นี่ เห็ดเพาะดินี่ เห็ดเพาะหนังอย่างดี ทุกคนนี่ นี่ ข่อยได้เห็ดเพาะแกงแล้วบาดนี้ทั้งเห็ดเพาะทั้งเห็ดละโงกครับ เห็ดเพาะนี่ นี่อืม หมกหลายดิ เอาข่อยก็บ่รู้ว่ามันมีเห็ดเพาะนะ พี่น้อง เห็ดเพาะหนังครับนี่อืม อืม อืม ข่อยเหยียบไหม ทุกคนเห็ดเพาะ นี่นี่ อืมก็สิขึ้นเมื่อเปียวซ้อนนี่ปัน เบิ่งเบิ่งนี่ แบบว่าเห็ดเพาะคักๆกัน